เผยโฉมหน้าหนุ่มคนสำคัญของเบลล่า ราณีตามไปทำบุญด้วยกันทุกที่ ถือเป็นเพื่อนอีกคนในวงการบันเทิงของเบลล่า ราณีก็ว่าได้ เพราะทั้งสองคนจะอยู่ในช่วงเวลาสำคัญของกันและกันตลอด หนุ่มคนนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นคือพระเอกหนุ่มรอนภัทรพล ก่อนหน้านี้รอนและเบลล่าได้ไปทำบุญที่จังหวัดนครพนมกับแก๊งเพื่อนๆมาด้วยกัน และทั้งคู่ได้เล่นละครเรื่องพรหมลิขิตด้วยกันด้วย และล่าสุดรอนได้ร่วมบุญกฐินกับเบลล่าอีกครั้ง เมื่อวันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายน ที่พระสุพรรณเจดีย์เฉลิมพระเกียรติวัดกลางอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี โดยหนุ่มรอนได้โพสต์ภาพพร้อมเขียนแคปชั่นว่าทอดกฐินวัดกลาง อนุโมทนาสาธุ เรตติ้งสัปดาห์หน้า 10 นะอเจ้า